สวัสดีใบบุญ <laughs> นี่หัวกับปะนะเนี่ยหัวกับปะ Cool Fever Gel ค่ะ หนู ไข้ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนตอนตี 2คุณปู่มาเจอตอน6 โมงเช้า แล้วก็เอาหนูลงเป แล้วก็ตั้งแต่นั้นมานอนยาวมาตลอดมาตื่นตอนบ่าย 2มาถ่ายคลิป ทีหนึ่ง แล้วก็นอนต่ออีก จนถึงเวลานี้ประมาณ4 ทุ่ม เออดูสิ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กไม่ยอมนอนแล้ว เริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ย เริ่มสดใส เริ่มอันนี้หน่อยละ เริ่ม น่าเห็นไหม คุณแม่บอกเป็นลิงตีกลองเลยเนี่ย ลิงตีฉาบ เริ่มแล้วค่ะ หนูเริ่มแล้วค่ะ เริ่มดีขึ้น ไข้ก็ลดลงเยอะเลย เกือบเป็นปกติแล้วค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่ก็คืออะไรหรือเปล่าที่ตามมา หนูนอนทั้งวันเลยจะ24 ชั่วโมงแล้วนอนเท่าไหร่แล้วเนี่ยตี 2 4 ทุ่มนอนมาแล้ว18นอนคิดเท่าไหร่นะตี 2ตอนนี้4 ทุ่มนอนมาแล้ว20 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือหนูไม่ง่วงนอนเลยตอนนี้ นะเนี่ยหนูไม่ง่วงนอนเลย เนี่ยโป้งเหน่งไม่ง่วงนอนเลยโป้งเหน่ง เนี่ยขาข้างนี้ ยกขาข้างนี้รู้สึกเป็นขาที่เขาถนัด จะใช่ขาข้างนี้หน้าใบบุญน่าจะเป็นเด็กถนัดซ้าย ขาข้างนี้แม่บอกไม่ยอมยกเลยตั้งแต่ฉีดยามา <laughs> ซึ่งก็จริงเนี่ยปู่ก็สังเกตหนูไม่ยอมยกขาข้างนี้เลย โอ้เริ่มคึกคัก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  เออ อาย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 า อายายายาคือตอนนี้เนี่ยไม่ง่วงเลย แม่เอาเข้าเต้าก็ไม่ยอมนอนไม่ยอมนั่นเลย เนาะวืบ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 อะวืบก็ชอบเล่นอย่างเงี้ย เออเอาว้าว ชอบเล่นกล้องอ่ะ ห้ามตีกล้องนะคะ หมาน้อยห้ามตีกล้อง เนี่ยหัวกับปะ <laughs> หัวกับปะคุณไม่สบาย อันนี้แผ่นที่3แล้วเห็นไหม แผ่นที่3แล้วใช่ไหมคะ ย่าดูไลฟ์สดขายกระเป๋า อดรนทนไม่ได้ต้องมาดูใบบุญ <laughs> เอ๊ะเห็นไหมเนี่ยย่ามานอนอยู่ข้างๆเนี่ย เอ๊ะย่าห้าวเลยนะวันนี้ เอ๊ะ หัวเมง เด็กไม่ยอมนอนค่ะ
ไปบน ไปบน
หายแล้วพรุ่งนี้ก็หายแล้วน่าจะหายแล้วล่ะ
ไปบน ขึ้นไป ไหน หูกลางนั่น
คนสวยไม่เอาหรอกค่ะเอาคนดี
มันใส่เอาหัวแต่ทางนี้นอนแล้วทีนี้ เวลาใส่อะ
ชิน
ไม่หูมันแบบพึบมันพับกลับอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะ
<laughs>
แล้วนี่เห็นไหม
โอ้วันนี้เพิ่งเห็นรอยยิ้มหมาครั้งแรกเนี่ยเนอะ
ไหนไหน
<laughs> ตอนคุยกับย่านี่แหละ พูดถึงตอนหูพับแล้วยิ้มเลยอ่ะ
นี่เห็นไหมเป็นรอยอย่างเงี้ยเวลานั่นเห็นไหมเวลานั่นมันก็จะพับแบบนี้แล้วมันจะทำ
ก็เป็นเรื่องปกติ
แล้วมันจะเป็นหูกลางอ่ะเนี่ยอยากให้มันลู่
ไม้หนีบมาหนีบ <laughs> ไม้หนีบตักผ้ามาหนีบ
หนีบไม่ได้
<laughs> ไม่ให้มันหูกลาง นะ เนี่ยนอนทั้งวันเลยปู่ เช็ดตัวให้ อาบน้ำให้
โอ้ย
เราไม่ได้อาบน้ำเลยเช็ดตัว
ปุนปุน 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 ปุนปุน
ไหนยิ้มหน่อย
คุณทำหัวเขาต่ำคุณต้องทำหัวเขาสูง
ปู่นี่ไม่เห็นรอยยิ้มเลยเมื่อกี้เพิ่งเห็นเมื่อกี้ เริ่มปกติแล้วครับ
หัวมันต่ำ
เริ่มปกติแล้วค่ะไข้ทรายไปเยอะ ไข้หายไปเยอะละ โอ้ย่าเก่งเลย ว้าย
นี่แน่
ทำไมชอบดูดปากจึ๊ะจังเลยหนูฮะ โอ้ย่าบอกตาฉ่ำตาเยิ้มแล้วไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่
ทำไม มันหัวต่ำอ่ะย่าหัวขึ้นให้สูงสูง นี่แน่ อึจ้ะ นี่แน่ หนูจะได้สบาย
เดี๋ยวก็ไหลลง
ไม่ไหล บุญบุญ บุญบุญ ไหว จะอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้ว เช็ดปาก
สวัสดีค่ะใครบอกเช็ดปากสวัสดีค่ะ
เช็ดปากเอง เช็ดปากเอง เริ่มสายละเริ่มสายละ เริ่มสาย
ผมว่าสั่งไข้ไปเยอะนะ
เริ่มสายละ เริ่มสายละ สายหาอะไรนี่ สายหาอะไร สายหาอะไรคะ ฮะ
เดี๋ยว เตะอยู่ข้างเดียวใช้ขาข้างถนัดเนี่ยนะ
เนี่ยค่ะ ข้างนี้แม่ไม่เตะ
ข้างนี้ถนัดข้างนี้ข้างเดียวนี่ เวลาเนี่ยถ้าเขานอนเปขาข้างนี้จะนอนกายเป ล้นออกมาจากเปเนี่ย แต่ข้างนี้ก็ไม่เป็นไรนะรู้สึก เตะเลยลูก เตะดูหน่อยเร็ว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 
เอาไอ้นั่นออกหรือยัง
ออกแล้วอาบหลุดออกตอนอาบน้ำแล้วสำลีนี่ ข้างนี้ยังอยู่อยู่เลย
ปล่อยไว้
โอ้แข็งแข็งด้วย
เนี่ยเราถึงต้องประคบนะ
อ๋อเป็นในนี่ไงเป็นพระเทพเป็นพลาสเตอร์ อาจารย์เฮ้ย เฮ้ย look at me
ไหลลงละ
hey.
ไหลลงละ ให้หัวสูงสูงแหละถ้าหัวต่ำเดี๋ยวจะหงุดหงิด เดี๋ยวหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิด ปูนปูน ปูนปูน ปูนค่ะ